จะยอมให้ใครมา
สวัสดีครับ วันที่พวกเรา เริ่มต้นออกมาชุมนุมกัน เพื่อไล่รัฐบาลทรราชภายใต้ระบอบทักษิณ เรามั่นใจว่าเราคิดถูกแล้ว แต่พอมาถึงวันนี้ เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าเราตัดสินใจถูก ในตอนแรกที่เราออกมา เราเนี่ยรวบรวม สิ่งที่เลวร้ายของรัฐบาลนี้ได้หลายอย่าง ทักษิณ เป็นทรราชเผด็จการ ระบอบทักษิณ เป็นระบอบทุนนิยมสามาน ที่ใช้เงินเปลี่ยนมนุษย์เสรีชนให้กลายเป็นขี้ข้ารับใช้ทรราชพายเรือให้โจรนั่ง เขาซื้อสส เขาซื้อสื่อมวลชน เขาซื้อข้าราชการ เขาซื้อเจ้าหน้าที่องค์กรอิสระ บางคนติดคุกไปแล้วด้วย เขาได้ทำลายระบบคุณธรรมจริยธรรมของประเทศไทย ด้วยการใช้ อำนาจเงินไปหลอกล่อให้ผู้คนพร้อมจะทำตัวชั่วร้ายให้เขาปล้นประเทศไทย ถ้าจะพูดถึง ความเลวร้ายของระบอบทุนนิยมสามาน ที่เราเรียกว่าระบอบทักษิณนั้น ต้องเรียกว่าเป็นระบอบแห่งการทำลาย ประชาธิปไตย เพราะสิ่งที่เป็นอยู่ก็คือเผด็จการทางรัฐสภาสสขี้ข้ายกมือตามที่ทักษิณสั่งทุกเรื่องทุกราวไม่เคยแยกแยะผิดชอบชั่วดี เขาทำลายจริยธรรม และศักดิ์ศรีจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพสื่อมวลชน เพราะมีสื่อมวลชนขี้ข้าบิดเบือนข้อเท็จจริงในการทำข่าวทำให้ประชาชนนั้นถูกครอบงำด้วยความคิดที่ผิดๆไม่รู้กี่สิบเรื่อง เขาทำลายอำนาจตุลาการ ด้วยการไม่เคารพศาล ไม่เคารพรัฐธรรมนูญ ทุกครั้งที่จะมีการตัดสินคดีอะไร จะมีอันธพาล ออกมาข่มขู่คุกคามศาล ไม่ให้ตัดสินอะไรที่เป็นโทษแก่รัฐบาลของพรรคเพื่อไทย นี่คือการทำลายอำนาจตุลาการ อำนาจสำคัญอันหนึ่งของระบอบประชาธิปไตย เขาทำลาย ความสามัคคีของคนในชาติ เพราะยังไม่เคยมียุคใดสมัยใด ที่คนไทย แตกแยกทางความคิด แล้วเกิดความขัดแย้งกันรุนแรงขนาดนี้ซึ่งมันทำให้ประเทศไทยสูญเสียความรักและความสามัคคี เขาทำลายระบบตรวจสอบ เมื่อเขาแทรกแซงองค์กรอิสระ เมื่อเขาซื้อสื่อมวลชน เมื่อเขาซื้อข้าราชการ เมื่อเขาพยายามครอบงำวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎร การตรวจสอบและการถ่วงดุลอำนาจ ปัจจัยสำคัญของประชาธิปไตยก็ถูกทำลายโดยสิ้น ด้วยระบอบทักษิณที่เป็นทุนนิยมสามาน เมื่อเราออกมากันใหม่ๆคงจะจำได้ว่า วิทยากรบนเวทีที่ราชดำเนิน ให้ข้อมูลกับพี่น้อง เรื่องเผด็จการ เรื่องทำลายจริยธรรม เรื่องไม่มีธรรมาภิบาล เรื่องไม่มีความไม่มีหลักนิติธรรม เรื่องการโกงกินบ้านเมือง เรื่องการโกหกตอแหล เราก็จะพูดกันในเรื่องราวต่างๆรวบรวมอยู่ในประเด็นเหล่านี้ แต่เมื่อเราอยู่กันต่อมา ปรากฏว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานั้นก็คือ ใจดำอำมหิตจิตใจชั่วร้าย เราอยู่กันมา100 กว่าวัน สันติสงบอหิงสา ไม่มีใครเจ็บแม้แต่ปลายเล็บ แต่เมื่อเขาออกมาแล้ว เมื่อเขาเริ่ม นำเอาขี้ข้าเขาออกมา เอากฎหมายมารังแกพวกเรา เอาความรุนแรงมาข่มขู่พวกเรา จนมีคนล้มตายและบาดเจ็บ ตายเป็นสิบเจ็บเป็นหลายร้อย ปรากฏว่านางปู ไม่รู้สึกอะไรไม่รู้ว่าโง่หรือใจดำหรือทั้งสองอย่างกันแน่ บางทีอาจจะโง่จนไม่รู้สึกอะไร หรือบางทีอาจจะใจดำ จนกระทั่งใครจะเป็นใครจะตาย ไม่รู้สึกทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นหลังจากที่เรา มีข้อตำหนิมากมายหลายเรื่อง แต่บัดนี้ เราต้องเอาความใจดำอำมหิต เข้ามาเป็นข้อตำหนิอีกหนึ่งข้อ และเป็นเหตุผล ยืนยันว่าเราตัดสินใจถูก ที่ต้องมาไล่รัฐบาลนี้ ไล่เรียงมาจาก ช่วงที่มีคนเจ็บคนตายแล้ว สิ่งที่เรารันทดใจมากๆคือวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันทั้งวันมาฆบูชา และเป็นทั้งวันวาเลนไทน์ วันวาเลนไทน์นั้นเป็นวันที่เราควรจะรักกัน วันมาฆบูชานั้นเป็นวันพระใหญ่ เป็นวันที่เราควรจะ ละเว้นความชั่ว ทำความดี และทำจิตใจให้ ผ่องแผ้ว แต่ปรากฏ ขี้ข้าของแมว จัดการจะขอคืนพื้นที่ นำเอาตำรวจมาหลายกองร้อยพร้อมทั้งปืน ที่จะจัดการกับประชาชน ดีนะว่าพวกเรายึดหลัก อย่างมั่นคง สันติสงบอหิงสา ปืนจึงพ่ายกับอปิติโสภควา นั่นคือเราใช้การสวดมนต์อิปิติโสภควาเอาชนะได้ และปรากฏการณ์ในวันนี้ เขาก็จะพยายามเข้าทำเนียบให้ได้ ด้วยความที่เชื่อในฤกษ์ผานาที แล้วก็ไสยศาสตร์ต่างๆ ในขณะเดียวกัน ที่มวลมหาประชาชนไปปกป้องที่ทำเนียบ ก็มีชาวนา พยายามจะขอพบ นายกที่โง่ที่สุดในโลก แต่เธอไม่นำพา ก่อนหน้านี้ มีชาวนาฆ่าตัวตายไป เพราะขายข้าว จำนำข้าว แล้วไม่ได้เงิน แสดงให้เห็นถึงว่านโยบายของเธอเป็นนโยบายโกหกหลอกลวงเพราะถ้าเธอไม่คิดที่จะไปหลอกลวงเขารับจำนำที่ 15,000 เขาเอาไปขาย 9,000 หรือ 10,000 ป่านนี้ได้เงินน้อยหน่อยแต่ได้ไปเรียบร้อยแล้วเพราะจะไม่ถูกโกง เขาฆ่าตัวตาย เขาไปหาเธอที่สำนักปลัดกลาโหม เธอก็ไม่ยอมออกมา ชาวนาขึ้นบนเวทีนี้ หลายคนปราศัยไป ร้องไห้ไป คำพูดที่เรารันทดหลายประโยคเช่น ถ้าคุณเป็นคนกินเงินเดือน เงินเดือนไม่ออกสัก6 เดือน คุณจะเป็นยังไง พวกเรารู้สึกได้ใช่ไหมคะ ถ้า6 เดือนเงินเราไม่ออกเลยเนี่ยเรารู้สึกได้ใช่ไหมคะ ตื่นเช้ามา ลูกคุณอยากจะกินอะไร มีให้กินสารพัด แต่ลูกฉันไม่มีจะกิน บางวัน เงินบาทหนึ่งก็ไม่มีติดบ้าน ลูกจะไปโรงเรียน ขอเงิน5 บาท ยังไม่มีให้ลูกไป มะละกอมี2 ต้น ต้นหนึ่งตำไปหมดแล้ว อีกต้นหนึ่งจะตำก็ไม่มีปลาร้าแล้วฟังแล้วเนี่ยเราเศร้าใจไหม แต่นางปูไม่รู้สึก อย่างที่บอกอะไม่รู้ว่าโง่ หรือว่าใจร้ายใจดำกันแน่ และสิ่งที่เราเห็นชัดเจนอีกครั้งหนึ่งก็คือ ที่เราด่าว่าเธอโกหกนั้น เราไม่ได้พูดเท็จเลย เธอผลัดวันประกันพรุ่งมาตลอดเวลา เดี๋ยววันนั้นจะจ่ายเดี๋ยววันนี้จะจ่ายเดี๋ยววันนี้จะจ่าย จนกระทั่งแม้วันนี้ ที่เธอเล่นแร่แปรธาตุ จัดการให้ออมสิน ให้ธกส.กู้ บอกว่าเสริมสภาพคล่อง ทั้งที่ก่อนหน้านี้ธกส.บอกว่าสภาพคล่องมีไปหมด อ้าวแล้วไปกู้มาทำไม นี่คือการโกหกเพราะวันนี้มีชาวนา ที่ได้รับสัญญาว่าจะได้เงินวันนี้ เอาสมุดธนาคาร ไปอัพบุ๊กไปดูซิว่าตัวเลขเป็นยังไงปรากฏว่ายังไม่มีเงินเข้ามาเลยโกหกอีกแล้ว และสิ่งที่เรียกว่ารัฐบาล ที่มีแมวคุม มีปูเป็นหัวหน้าอยู่ในขณะนี้ โกหกทั้งนายและขี้ข้าโกหกรายวันโกหกได้ตลอดเวลา ออมสินบอกว่าให้กู้ไปเนี่ย ไม่เกี่ยวกับจำนำข้าว พี่น้องว่ามันเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวจะเอาไปทำไมในเมื่อธนาคารธกส.บอกว่าสภาพคล่องนั้นมีอยู่เพียงพอ เห็นไหมว่ารัฐบาลนี้ นอกจากขี้โกงชั่วช้าสามานเผด็จการรัฐสภา นะ แล้วก็ ทำลายตุลาการ ไม่เคารพกฎหมายทำขัดรัฐธรรมนูญแล้ว ใจดำอำมหิตแล้ว ยังโกหกเป็นนิจสินคนอย่างนี้จะไว้ใจให้บริหารประเทศต่อไปได้อีกหรือเปล่า เราคงไม่อาจ ที่จะให้รัฐบาลนี้ อยู่ต่อไป และที่สำคัญ ขอให้พวกเราเข้าใจ สิ่งที่เราทำ คือการไล่รัฐบาลชั่วไม่ใช่ล้มรัฐบาลเราไม่มีอาวุธเราไม่ประทุษร้ายเราไม่ทำร้ายเราไม่ทำลายเราแค่ใช้ปากวิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่รัฐบาลทำชั่วร้ายแล้วบอกว่าออกไปออกไปออกไป นี่คือการไล่รัฐบาล แล้วหวังว่ารัฐบาล ที่มีสำนึก มีจริยธรรม มีมารยาททางการเมือง คนเขาออกมากันขนาดนี้เนี่ย ควรจะไปได้แล้ว ใช้สมองที่มีอยู่น้อยนิด คิดดู หนทางชนะของคุณนั้นจะอยู่ตรงไหน คนที่ออกมานั้นก็มาก หลากหลายกลุ่ม แต่ละกลุ่มนั้น ภูมิหลังดีๆทั้งนั้น ประวัติการทำงาน ความสามารถ คุณงามความดี ผนวกกับมวลมหาประชาชน ที่มาอยู่ตรงนี้ หลากหลายทุกระดับรายได้ ทุกระดับการศึกษา ทุกอาชีพ มาด้วยหัวใจรักชาติรักแผ่นดินและต้องการกอบกู้ประเทศชาติให้พ้นอุ้งมือมารเท่านั้น ไม่มีความคิด เรื่องการล้มล้าง ไม่มีการยุยงส่งเสริม ให้ก่อความวุ่นวาย อย่างมากก็กีดขวางทางจราจรเหตุผลก็คือใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญกดดันรัฐบาลชั่วให้ออกไปพ้นจากการยึดครองประเทศไทยเท่านั้นเอง เขาเองสู้ต่อไป โอกาสชนะไม่มีเลย วันนี้ข้าราชการ หลายที่หลายแห่ง แต่งดำเพื่อแสดงว่ากำลังต่อต้านรัฐบาลนี้ชัดเจนมาก วันนี้ ขุนทหารก็ออกมาบอกแล้วว่า อย่าทำร้ายประชาชน ทหารเป็นห่วงประชาชน แล้วถ้าท่านสังเกตดีๆเรามีทหารปกป้องคุ้มครองเราอยู่ในเวลานี้แทบทุกเวทีเลย เมื่อทหารไม่เอาด้วย ข้าราชการไม่เอาด้วย องค์กรเอกชนพ่อค้าวานิชไม่เอาด้วย สมาคมชมรมสาขาวิชาชีพต่างๆไม่เอาด้วย มหาวิทยาลัย ทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน ครูบาอาจารย์ผู้บริหารไม่เอาด้วย ชาวนาก็กำลังไม่เอาด้วย ประชาชนทุกอาชีพไม่เอาด้วย เป็ดง่อย คิดไม่เป็น เห็นจำนวนเราน้อย หาว่าเรากำลังจะแพ้เรากำลังจะถอย ไม่ใช่เลยเป็ดง่อย มวยนี้ไม่ใช่มวยปล้ำจะได้เล่นกันตลอด มวยนี้เป็นมวยยกมันก็ต้องพักยกกันบ้าง เป็ดเอ๋ยเป็ดง่อย สมองมีน้อยหนักหนา ยังอุตส่าห์มาเห่าอวดวาจา นึกว่าจะชนะกูหรือมึง ลุงกำนันเรียกเมื่อไหร่ มวลมหาประชาชนใจถึง จะออกมากันให้ตราตรึง แล้วมึงจะได้รู้กูสำแดงจำเอาไว้ เราเหนื่อยเราก็พัก นี่มันมวยยก มันก็ต้องหยุดกินน้ำกินท่าเอาผ้าเย็นกันบ้างจริงไหม แต่ถ้าลุงกำนันบอกว่าวันนี้ จะต้องทำอะไรพิชิตอะไร พ่อแม่พี่น้องมั่นใจไหมว่าเรานั้นเป็นเรือนล้านอีกอย่างแน่นอน ปู เป็ดง่อย ฤทธิ์สีดวง มีวันนี้พ่อพี่ให้ ย้อย แล้วก็ไอ้คนที่มีอะไรสั้นๆเพราะนับตัวเลขไม่ถูกนะ จำเอาไว้ ประตูชนะของพวกเจ้านั้น มิเหลือแล้วแม้แต่ประตูเดียวปิดสนิทหมด นอกเหนือจากข้าราชการ นอกเหนือจากทหาร นอกเหนือจากมวลมหาประชาชนทุกหมู่เหล่า ที่มีภูมิหลังเป็นคนรักชาติแล้ว เรายังมีกระบวนการของตุลาการพิวัตร ศาลอีกไม่รู้กี่ศาลและปปช.อีกด้วย จะหนีคมหอกคมดาบที่จะทำให้อำนาจหมดสิ้นได้อย่างไร คดีเป็นสิบสิบ ไม่โดนสักคดีให้มันรู้ไป คดีแรก มั่นใจ 100% คือคดีจำนำข้าวนางปูดิ้นไม่หลุดแน่ๆทุจริตอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องครับ ไม่ว่าจะนั่งกันอยู่ที่หน้าเวทีใด ไม่ว่าจะนั่งดูอยู่ที่บ้าน ไม่รู้ว่าเวลานี้บลูสกายแล้วทีนิว ASTV 13สยามไทยหรือรังสิตใครถ่ายทอดบ้าง ขอวิงวอนนะครับ เมื่อไรถึงวันที่เราจำเป็นต้อง ระดมพล แสดงพลังอำนาจ ต่อสู้กับรัฐบาลทรราชชั่วช้าสามานนี้ออกมากันให้ถึง10 ล้านคนอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้น ถ้าเรายังคงมุ่งมั่น ด้วยศรัทธาในความดี และหัวใจรักชาติที่เรามี เราไม่มีทางแพ้อย่างแน่นอน อย่าถาม ปลายทางคืออะไร เพราะคำตอบมันคือชัยชนะของมวลมหาประชาชน อย่าถามว่าเมื่อไหร่ เพราะเราทายใจคนหน้าด้านไม่ถูกจึงตอบไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ ส่วนถามว่านานไหม ขอบอกคำตอบว่าคงไม่นานครับพวกเราจะได้ฉลองชัยชนะที่ขับไล่รัฐบาลทรราชชั่วช้าสามานพ้นจากประเทศไทยแล้วเรามาปฏิรูปประเทศไทยเพื่อให้ลูกหลานเราได้เป็นเสรีชนตลอดไปขอบคุณครับ